ว้าว hello ทุกคน oh my god ว้าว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 เฮ้มีของเล่นเต็มไปหมดเลย นี่คือ โอ้โห นี่คือเจ้าปลาวาฬเอ้ยปลาฉลาม ปลาฉลามหัวค้อน นี่ทุกคนเคยเห็นไหมครับ ปลาฉลามหัวค้อน ว้าว และนี่คือเจ้าปลาฉลามวาฬ โอ้โห โอ้ นี่คือ เจ้าปลานีโม โอ้ my god โอ้โห มีไฟด้วย ดูสิปลานีโมมาแล้ว ว้าว สุดยอดเลยทุกคน นี่ โอ้โห เราต้องไปหาสีฟ้ามาใหม่แล้ว เฮ้ นี่มีรถยนต์ด้วย ว้าว โอ้โห รถสปอร์ตบี รถเบนซ์นะฮะ เป็นรถเบนซ์สปอร์ต ดูสิ เจ้ารถเบนซ์มันทำอะไรได้มั่ง โอ้ สวยงามเลย พระเจ้าจอร์จ โอ้โห วิ่งสวนกันแล้วนะฮะ ว้าว มีรถถังด้วย โอ้ my god รถถัง นี่สวิตช์ โอ้โห มีไฟด้วยนะ มันเล่นได้หรือเปล่า นี่ มันมีไฟกระพริบนะทุกคน แต่เราไม่มีรีโมทบังคับ ตุ่มตุ่ม โอเค โอ้ย เจ้า buffalo โอ้ย buffalo ตัวนี้ก็ โอ้ย เดินได้ เดินได้ buffalo เดินได้นะฮะ แล้วก็เจ้า elephant cow เฮ้นี่เจ้า cow ว้าว โอ้ก็อดซิลล่า เย้ โอ้ย เจ้ามังกร โอ้ no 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 โอ้ เดินได้แล้ว เย้ โอ้ เจ้าสุนัขก็มา ไอรอนแมน ว้าว ไอรอนแมน โอเคทุกคน วันนี้เราลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye bye.